สำหรับเรื่องผู้ก่อการร้ายก็เท่าที่ผมได้ ฟังที่ท่านนายกท่านให้ไปก็เป็นการสมบูรณ์ดีแล้ว ผมก็ใคร่ เพียงแต่สรุปให้ฟังว่าการกระทำของผู้ก่อการร้ายในปัจจุบันนี้นั่น ได้เปลี่ยนรูปลง เป็นการปฏิบัติการ อย่าง แบบสุดท้าย ของวิธีการของพวกผู้ก่อการร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในขณะนี้ ผู้ก่อการร้าย ได้มีความรู้สึกและเห็นแล้วว่า ประชาชนนั้นเข้าใจ ในเรื่องราวต่างๆของการปกครองในระบบประชาธิปไตย และความปรารถนาดีของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการอยู่ นั่น เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เขาจะได้รับ อย่างถูกต้อง ส่วนทางฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือพวกผู้ก่อการร้ายนั้น เป็นแต่เรื่องคำโฆษณาชวนเชื่อ การหลอกลวงเท่านั้น ทางพวกประชาชนจึงขาดการร่วมมือกับทางฝ่ายพวกผู้ก่อการร้าย ไปเป็นจำนวนมาก ผู้ก่อการร้ายจึงได้หันมาหาวิธีการ รุนแรง โดยการ ทำร้ายประชาชน คุกคามให้เกิดความหวาดกลัว เช่น มีการ ฉุดคล้าเอา พวกชายฉกรรจ์ ขึ้นไปกักขัง เพื่อ ทำการฝึกและอบรมสั่งสอน ให้ มาต่อสู้กับรัฐบาล ทำการ ฆ่า ผู้ที่ไม่ร่วมมือ หรือผู้ที่ขัดขืน ทำการรอบสังหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาล ทั้งที่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแท้ๆเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครูประชาบาล สรุปแล้วก็ เวลานี้พวกผู้ก่อการร้าย ได้หันไปใช้วิธีอาชญากรรม เพื่อให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว เพื่อที่จะได้ยอมทำตาม ฝ่ายพวกคอมมิวนิสต์ ซึ่งวิธีการนี้นั้นไม่มีทางที่จะเป็นผลสำเร็จไปได้ ยิ่งทำเท่าไหร่ ยิ่งห่างจากประชาชนไปเท่านั้น ยิ่งทำลายสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ เช่นเผาสะพาน ระเบิดรถไฟหรือจะทำอะไรเนี่ยประชาชนจะไม่ร่วมมือเป็นขาด ซึ่งนับว่า พวกผู้ก่อการร้าย ปฏิบัติการเข้าขนาดเป็นการจนกรอกแล้ว
ต่อข้อถามของหนังสือพิมพ์ถึงเรื่องการที่กระทรวงมหาดไทยได้ให้กรมประชาสงเคราะห์ดำเนินการเกี่ยวกับการขายอาหารราคาถูก ซึ่งเรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงให้ทราบว่า
รู้สึกว่าการเสนอข่าวก็ดีการเขียนบทความก็ดีนั่นนะยังมีข้อผิดพลาดและไขว้เขวกันอยู่มาก บ้างก็บอกว่าลดค่าครองชีพ บ้างก็ว่า ช่วยเหลือค่าครองชีพ บ้างก็ว่า แย่งแม่ค้าข้าวแกง อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นฮะ ในการที่กระทรวงมหาดไทยได้สั่งให้กรมประชาสงเคราะห์ดำเนินการขายอาหารราคาถูกที่นั่น ก็เนื่องจาก ได้รับคำร้อง และปรารภ จากบรรดานักศึกษานักเรียน ประชาชน เป็นจำนวนมากว่าสำหรับผู้ที่ มีรายได้น้อย นั่นน่ะในการบริโภคอาหารมื้อกลางวันซึ่งเป็นมื้อที่ ต้องซื้อเขากิน แพงมาก ไม่อิ่ม เด็กนักเรียนบางคนไม่สามารถจะซื้ออาหารกลางวันกินได้ ผมจึงได้สั่ง ให้กรมประชาสงเคราะห์นี่ดำเนินการขายอาหารราคาถูก เพื่อเป็นการที่จะ พิสูจน์ให้เห็นว่าอาหารตามราคาเท่านี้นั้นน่ะ พ่อค้าแม่ค้าควรจะขายได้ เป็นการดึงราคาอาหารให้มาสู่ระดับปกติที่ควรจะขาย ประการหนึ่ง นี่เป็นความมุ่งหมายประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ก็เป็นการช่วย ผู้มีรายได้น้อย ให้สามารถ หาซื้ออาหารบริโภค ได้ จริงอยู่ ไม่สามารถจะทำได้ทั่วถึงทันทีทันใด แต่เราได้พยายามเลือกบริเวณที่เป็น ย่านกลาง ของชุมชน ให้ ผู้มีรายได้น้อยได้มาซื้อได้ โดยสะดวก